สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม เจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน 3 มีนาคมครับวันนี้ครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูไม้นะครับ ชวนชมเพาะเมล็ดนะพี่น้อง หลังจากที่เราเพาะเมล็ดผ่านไปแล้ว2 คืนครับวันนี้พามาติดตามผลงานพี่น้องครับ ไปรอลุ้นด้วยกันเลยพี่น้อง นะครับผม ครับผมพี่น้องครับนี่ก็ชวนชมที่บ้านพี่น้อง หน้าร้อนแล้วนะครับนี่ ต้องปรับเปลี่ยนแบบ การเลี้ยงใหม่นะครับพี่น้อง หน้าร้อนแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปดูไม้ที่เราริดใบเอาไว้พี่น้อง ไม้ที่เราริดใบนะครับ ต้นนี้ก็ใช่ครับ นี่พี่น้องครับ ริดใบแขวนไว้ก็อย่างนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าได้น้ำฝนอีกสักรอบจะสวยมากเลยนะครับ หน้าฝนแล้วครับหน้าฝนแล้วหน้าร้อนแล้วครับพี่น้อง ไม่ใช่หน้าฝนหน้าร้อนครับ เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ เราต้องเปลี่ยนแบบรูปแบบการเลี้ยงใหม่นะครับพี่น้อง นี่ก็ชวนชมริดใบครับนี่ เกิด ใบมาหมดแล้วพี่น้องครับ วันนี้พามาติดตาม ดูชวนชมนะครับ เพาะเมล็ดสำหรับ ชวนชมที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้พี่น้องครับ พาพี่น้องมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะครับ2 วัน 2 คืนครับผมมา พาพี่น้องมาดูกันครับ นี่นะครับ300เมล็ด345เมล็ดนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ที่บอกว่าเราต้องมาดูแลนะครับ 2-3 วันมาดูครั้งหนึ่งนะครับ นี่แค่2 วันนี้ครับพี่น้องครับนี่ จะมองเห็นว่าดินแห้งหมดแล้วนะครับพี่น้องครับหน้าดินเราแห้งแล้วนะครับ น่าจะงอกอยู่พี่น้องครับดูจากอาการแล้วนะครับ มีรอยร้าวของดินนิดนึงนะครับพี่น้องนูนๆขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับเราต้องเอาน้ำมาพรมแล้วนะครับพี่น้อง ต้องฉีดน้ำพรมน้ำนะครับนี่ ไม่ต้องไปงัดดินขึ้นมานะครับไม่ต้องไปดูมันครับ เราดูแค่หน้าดินครับ หน้าดินมันแห้งแล้วก็เอาน้ำมาฉีดพรมไว้นะครับพี่น้อง อย่าปล่อยให้มันแห้งนะครับ นี่แบบนี้นะครับนี่ยังชื้นอยู่ครับนี่ตัวนี้กระถางนี้ยังชื้นอยู่นะครับ จะไม่เหมือนกับกระถางนั้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ชวนชมนะครับที่งอกอยู่นี่ เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นหญ้า นี่นะครับผม ลักษณะนี้นะครับเราต้อง เอาน้ำมาฉีดพรมเขานะครับพี่น้องครับ หน้าดินเขาเริ่มแห้งแล้วครับผม 3-4 วัน น่าจะงอกให้เราแล้วแหละครับพี่น้อง คอยติดตามกันครับ ผมก็จะเอาน้ำมาฉีดพรมเลยพี่น้องนะครับ การพรมน้ำแล้วก็ นี่เลยพี่น้องครับ ใช้ฟอกกี้นะครับ ฉีดพรมไปไว้ครับ เอาแค่หน้าดินด้านบนเขาเปียกนะครับพี่น้อง เปียกอย่าให้มันแห้งนะครับ ฉีดให้มันเปียกๆไปเลยนะครับผม นี่ก็โดนแดดนะครับพี่น้องครับแต่ไม่ใช่แดด 100% นะครับ เป็นแดดกรองนะครับ หลังคาจะเป็นหลังคา ใสอย่างนี้นะครับ เหมือนฟิวเจอร์บอร์ดนะครับพี่น้องแผ่นหนึ่งแต่มันแพงนะครับ ที่บ้านมันมีก็เลยเอามาใช้งานครับกรองแสงแดด นี่นะครับ มัน มีพวกแมลงนะครับพี่น้องครับ แมลงในดินนะครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้องครับนี่ นะวิ่งอยู่นะครับผม เราไม่ได้ผสมยานะครับ ไม่ได้ผสมยาฆ่าแมลงนะพี่น้องครับดินของเราก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ก็ไม่เป็นไรพี่น้องนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมีครับ บางท่านเขาก็จะเอายาเอาสารเคมีมาผสมดินนะครับพี่น้องเพื่อไล่แมลงครับ ของเราไม่มีครับเรา สายอินทรีย์สายชีวภาพนะครับ แล้วก็พรมไปก็พอครับเอาแค่หน้าดินเขาไม่แห้งนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ อย่างนี้นะครับนี่ แห้งบ้างไม่แห้งบ้างนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็พรมไปพี่น้องครับพรมไปนะครับ อย่าปล่อยให้มันแห้งก็พอครับนี่ นะครับ เข้าวันที่2นะครับ2 วัน 2 คืนพี่น้อง ครับ ตั้งเป้าไว้นะครับ ผมก็จะ ไม่เกิน1 เดือนครับ หลังจากงอกมา ก็จะเลี้ยงดูเขาจะไม่เกิน1 เดือนพี่น้อง ผมจะแยกเลยครับ เต็มที่แล้วนะครับนี่1 เดือนพี่น้องครับถ้ามีเวลาเราต้องแยกทันทีนะครับ เดี๋ยวไม้มันจะโตช้าพี่น้องนะ บางท่านเลี้ยงแค่20วันครับ25วันนะครับ เขาแยกเลยพี่น้องนะครับสำหรับการเพาะเมล็ดนะครับเขาไม่รอนะครับ นี่ก็มีหลายสูตรหลายของอาจารย์แต่ละท่านนะครับบางท่านก็บอกต้องมีใบเลี้ยง เท่านู้นเท่านี้นะครับถึงจะแยกได้แต่ทุกวันนี้นะครับ แยกได้เขาก็แยกทันทีครับพี่น้อง ไม่รอหรอกนะครับ บางท่านเขาทำไม้ขายนะครับเขาไม่รอ ให้ได้กำหนดขนาดนั้นพี่น้องครับ แล้วก็ฉีดพรมไปเลยครับพี่น้องครับนี่ ครับผม ฉีดพรมไปแล้วนะครับนี่ หน้าดินก็เปียกนะครับ แต่ด้านล่างนี่ อาจจะยังไม่เปียกเท่าไหร่นะครับ ฉีดพรมไปครับ เอาแค่หน้าดินก็พอพี่น้องครับ นี่ ใช้ไปแค่นิดเดียวพี่น้อง ใช้ไปนิดเดียวครับนี่ไม่ได้ฉีดพรมเยอะเลยนะครับ เปลี่ยนฤดูกาลแล้วครับผมหน้าร้อนแล้วพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับผม2 คืนแล้วครับ2 คืนนะครับ ก็มีแต่หญ้าแหละพี่น้องเกิดอยู่นี่ ไม่ใช่ชวนชมนะครับนี่ที่งอกขึ้นมานี่ครับ เต็มกระถางเลยครับคอยดูนะครับ นี่ครับ จะได้เห็นแล้วนะครับขอให้งอกทีแท้พี่น้องครับ345เมล็ดนะครับ ก็สั่งซื้อมาพี่น้องนะ เหตุผลที่ผมไม่ชอบสั่งซื้อเมล็ด นะครับ เคยซื้อพี่น้อง แต่ตอนนี้ผมไม่อยากซื้อนะครับไม่รู้จะซื้อทำไม เรามีชวนชมอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกเอาเราจะเอาสายพันธุ์อะไรนะครับ นี่พี่น้อง ตัวนี้ผมก็ เป็นไม้แก่พี่น้องครับนี่ เขี่ยเกสรไว้นะครับ เขามีอยู่2 ดอกพี่น้องครับมี2 ดอก ผมก็เขี่ยเกสรนะครับผสมเอา ก็ได้มา2 ฝักครับ2 ฝักนะครับเนี่ย ก็รอ3 เดือนครับ3 เดือนขึ้นไปนะครับ พอดีช่วงที่ เขี่ยเมล็ดนะครับ หลังจากเขี่ยเมล็ดเสร็จฝนมันกระหน่ำลงมาพี่น้อง นี่ยกตัวอย่างไม้ต้นนี้นะครับนี่ บิ๊กเอฟอายาราดำนะครับพี่น้องครับ ทีแรกดอกเขาเพียบนะครับ ก็ว่าทำไมผมเขี่ยไม่ติดนะครับ ฝนกระหน่ำนะครับพี่น้องครับ ติด2ฝักเองพี่น้องครับนี่ ก็ต้องเลี้ยงให้เขาโตนะครับเอาเมล็ดมัน นี่ก็2ฝักเหมือนกันนะครับนี่นะครับ เขี่ยเกสรผสม นะครับผสมพันธุ์เอาครับ ติดมา2ฝักก็ดีใจแล้วพี่น้อง รอแต่ราชินีพันดอกครับนี่ เพาะเมล็ด2คืนนะครับพี่น้องครับ ก็รอลุ้นกันครับกี่คืนเขาจะ งอกให้เรานะครับ คืนนี้ก็เข้าคืนที่3ครับพี่น้อง ครับ นี่ก็ ให้น้ำมั่งไม่ให้มั่งนะครับช่วงนี้จะเลือกเฉพาะบางต้นที่ต้องให้น้ำนะครับ เพราะว่าผมจะนั่งแท่น พร้อมแล้วครับสำหรับการนั่งแท่นนะครับนี่ ต้นนี้ก็ไม่ได้ให้น้ำบ่อยนะครับพี่น้องช่วงนี้ผมจะงดน้ำแล้วครับนี่ งดน้ำแล้วนะครับดินชื้นอยู่11กิ่งครับพี่น้องครับนี่11กิ่งจะทำแฟนซีครับ น่าจะหลายพันอยู่ครับนี่ถ้าผมทำติดนะครับ ก็ไม่ได้ขายหลักร้อยครับพี่น้องต้นนี้นะครับ วันนี้ว่าจะโพสต์ขายไปแล้วครับเห็นเขาถามหานะครับ นี่เขาอยากได้หลายๆกิ่งนะครับ ก็ได้หลายพันครับต้นเดียวคุ้มนะครับ อาจจะใช้เวลาหลายปีครับนี่บางทีก็เป็น10ปีนะครับ กว่าจะได้รากตะขาบ แล้วก็ต้องดัดแปลงนะครับ เพราะว่าชวนชมไม้สี โขดธรรมชาตินะพี่น้องมันเยอะ นะครับมันเยอะเกินครับช่วงนี้ ใครๆเขาก็ทำกันนะครับ แนวคิด ที่ไม่เหมือนใครนะครับเผื่อมันจะดี ส่วนตัวคิดว่ามองแล้วมันสวยนะครับพี่น้องครับ <coughs> นี่ก็เป็นธรรมดาหมดนะครับนี่ โคตรธรรมดาครับ นี่ก็ธรรมดาหมดครับ ผมก็เลยคิดว่าการทำชวนชมไม้สีนะครับ เรามาทำรากตะขาบดีกว่านะครับ นี่ก็โขดธรรมดาครับนี่ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติต้นนี้ซื้อมาพี่น้องซื้อมา ตอนนั้นยังเล็กๆอยู่ ซื้อมาจำได้เลย120 บาทครับนี่ ต้นขนาดนี้ครับนี่สำหรับต้นนี้120 บาทนะครับ ผมก็มาเลี้ยงเอา นี่ก็จะทำแฟนซีครับต้นนี้นะครับ นี่ทำแฟนซี ดอกขาวพี่น้องนะครับ นี่ผมก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วครับนี่ เลี้ยงมาประมาณ4 ปีเข้า5 ปีแล้วครับเนี่ย จะทำแฟนซีครับได้จาก3 สีก็เอานะครับพี่น้อง นี่ครับ โขดธรรมชาติพี่น้องครับ ก็ดัดแปลงเอาครับดัดแปลงเอาพี่น้อง อย่างต้นนี้พี่น้องครับนี่ เห็นไหมรากมันสวยนะครับพี่น้อง ต้นนี้ก็เป็นไม้ ทดกิ่งนะครับนี่ทดกิ่งทำทรงพุ่มพี่น้องครับนี่ นะครับ การมองว่าทำชวนชม ไม้สีนะครับ รากตะขาบผมดูว่ามันสวยพี่น้อง นะครับ อันนี้ไม่ได้เลี้ยงกับพันธุ์นะครับ พันธุ์อะไรก็ช่างมันนะครับ วางโครงสร้างไว้เรียบร้อยพี่น้อง มีร่องรอยการตัดแต่งมั่งตรงนี้หายดีแล้วครับนี่ ผมก็จะอาศัยว่าต้นนี้ครับเป็น รากตะขาบนะครับ อายุเยอะ ถ้าเราทำไม้สีนะครับ ผมก็ใช้วิธีการจินตนาการเอาพี่น้องครับ ชมไม้สีเยอะๆนะครับ มี10 สีนี่ใส่เข้าไป10 สีนะครับนี่ ครับ เวลาออกดอกมาก็ น่าจะสวยเข้าท่าดีนะครับ พี่น้อง ก็วันนี้พาพี่น้องมาดูนี่ครับ ไม้ที่เรา เพาะเมล็ดเอาไว้นั่นเองนะครับชวนชมที่เราเพาะเมล็ดครับพี่น้องครับ นะครับ หน้าดินแห้งก็ต้องเอาน้ำมาฉีดนะครับผมอย่าใช้สายยางนะพี่น้องครับ เม็ดจะกระเด็นนะครับ เดี๋ยวไปกระทบกระทั่งเมล็ดมันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แต่ใช้ฟอกกี้ฉีดพรมเอานะพี่น้อง นี่ครับ ให้เขาเปียกๆไว้นะครับพี่น้องครับ นะ3 วัน คืนนี้คืนที่3ครับผม ก็แล้วแต่นะพี่น้องครับแล้วแต่เมล็ดแล้วแต่สายพันธุ์นะครับ ไม่ใช่ว่าเพาะเมล็ด3 วันมันงอกไม่ใช่นะครับ บางสายพันธุ์ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับ ก็แล้วแต่นะครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาดู ชวนชมที่เราเพาะเอาไว้นะครับพี่น้องครับยังไม่งอกครับผม ก็รอชมต่อไปนะครับ วันไหนงอกแล้วก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับจะใช้เวลากี่วันนะครับถึงจะงอกขึ้นมานะครับ จะงอกเม็ดเดียว ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับนั่นแสดงว่า เมล็ดชวนชมเนี่ยใช้เวลาแค่3 วัน 4 วันอะไรประมาณนี้นะครับ จะงอกกี่เม็ดก็จะอัปเดตให้ดูนะครับผม จะได้รู้ว่ากี่วันกี่วันนะครับ นี่ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผิดพลาดประการใดขออภัยทุกท่านครับผม